เฮ้ย ตัวน้ำลายแล้วมันละลายออกไปเลย
ก็แล้วล่าสุดทุกคนดูชิ้น
และนี่คือนูกัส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 อะไรนะคนคนแล้วแบบมันเป็นแตงเมยืดๆอ่ะอร่อยไม่แพงอันนี้โยนไม่ได้ HONEY JELLY ครับ อ่ะฮะ จุนอ๋ออ๋ออืม อืมเอาปะอ่ะเดี๋ยวเรากัดคำนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเป่ากันดู ชีสกรอบเอ๊ะอะไรคือนมชีสกรอบคือว่ากรุบมากนะทุกคน ASMR มาดูกัน ใส่รุ้ง rainbow อุ้ย อุ้ยน่ากินเลยสุก มีอันนี้ด้วย อะไรนะเมื่อกี้เนี้ยลูกชิดอะ อืมนะครับไลค์คลิปนี้นะครับคนละหนึ่งไลค์เนาะแล้วมาถึง สามพัน ไลค์นะติจะทำเป็นกินพลาสติกกินได้ที่เป็นพลาสติกแบบอย่างนี้เลยกินได้นะครับติทำเป็นแต่ติยังไม่ทำติขอให้ไลค์ถึงก่อนเดี๋ยวติจะทำให้เลยครับช่วยกดไลค์เยอะๆแล้วกดแชร์เยอะๆนะใครอยากดูแบบพลาสติกถุงกินได้ถุงใส่ขนมถุงใส่อะไรกินได้คอมเมนต์มาเลยครับ อุ้ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวของแปลกใน TikTok ครับซึ่งตอนนี้มีขนมแปลกๆเยอะมากอันแรกเลยครับกับนี่เลยเยลลี่กินได้ทั้งเปลือกเฮ้ยกินได้ทั้งเปลือกจริงเหรอเทออกมาก็จะเป็นเยลลี่กองๆแบบนี้สวยมากๆเลยครับอืมไหนลองกินซิสักอันหนึ่ง อืม อืม ไม่อร่อยเลยอ่ะแน่นแล้วก็แบบไม่มีรสชาติเลยครับทุกคนอ่ะเอาเอาเหรอคนดูบอกว่าพี่คะแกะตัวนี้ก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกินกันครับอ่ะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ใครเคยกินตัวไหนแล้วนะคอมเมนต์กันมาได้นะครับคลิปนี้มีของแปลกๆเพียบเลยครับเปลือกอีกชั้นหนึ่งหุ้มอยู่โดยที่เปลือกเนี้ยเราแตะแล้วไม่เปื้อนแต่ด้านในจะเป็นเยลลี่เหนียวๆนะครับเหนียวมากเลยนี่เขาว่าแผ่นเนี้ยกินได้พลาสติกอ่ะ เฮ้ย ตัวน้ำลายแล้วมันละลายออกไปเลยอ่ะเหมือนเป็นเจลาตินเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเราแกะดูลายอื่นก่อนว่าตัวแผ่นพลาสติกเขาเป็นสีเดียวกันกับตัวเยลลี่หรือว่าเป็นสีใส เป็นสีใสๆมันดีตรงที่ว่าแล้วมันไม่ติดมือนะมันจะเหนียวกับตัวเยลลี่เลยนะครับว่าแต่ละรสชาติรสไหนอร่อยที่สุดนะครับ เออมันเหมือนกินพลาสติกอ่ะ มันเหมือนฉันกัดถุงอ่ะ อร่อยนะ เนี่ย เออฉันกัดแบบ ก็แล้วพลาสติก
หนึบหนึบเด้งเด้งแบบนี้นี่
อืม
จนน้ำลายแล้วมันละลายเลยนะ
องุ่นครับ กลิ่นองุ่นมีแต่ว่าขาวเลย มันคือชีสนมงัวครับทุกคน ของจีนอีกแล้ว <laughs> นี่ครับเฮ้ยชิ้นดูน่ากินอยู่นะ
ชิ้นหนากำลังดี เหมือนฉันกินลูกอม นมที่มันเป็นลูกอมนมงัวทุกคน เวอร์ชั่น เวอร์ชั่นเค้ก เวอร์ชั่นเค้กแห้งๆแบบนี้ทุกคน อุ้ยไม่ถึงจาน <laughs> นี่คือนูกัสครับทุกคน ซึ่งเป็นหลายคนขอคอมเมนต์กันมาเยอะมากพี่ทำนูกัสให้หน่อยพี่เป็นแบบสำเร็จนะครับใน TikTok ใน TikTok นะครับ ลาลาและนี่คือนูกัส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  เฮ้ย ฉันคิดว่ามันจะเหนียว อืม มันเหนียวน้อยกว่าที่คิดแล้วแบบ แป้ง มันเคี้ยวง่าย มันไม่ติดฟันฉันนึกว่ามันเหนียวดูในคลิป เวลาเขาคนยืดนูกัสเดี๋ยวหาคลิปขึ้นมาให้ดูที่เขาทำนูกัสได้ทุกคนมันจะต้องแบบอะไรนะคนคนแล้วแบบมันเป็นแตงเมยืดๆอ่ะอร่อยไม่แพง อืม อืม ขอยัดเบะดูได้ไหม เนี่ยมันแบบมันทบกันมาทุกคนแกเอ้ย อืมมันมันทบกันมาดูดิ วางต้องเบาอันนี้อันนี้อันนี้โยนไม่ได้ HONEY JELLY ครับเขาบอกว่าอะไรนะแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาซึ่งตอนแรกอะติไปแช่ฟิตทุกคนกินไม่ได้เลยก็คือแข็งแบบปลาหัวหมาคือหัวหมาหลุด <laughs> เดี๋ยวติจะขึ้นให้นะครับในคลิปเนาะว่าอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับเพราะว่าติสั่งมาจริงๆจาก TikTok เนาะ อันนี้รสโคลาเนี่ยหรือหรือรสหรืออันนี้ original ปะ เออเราก็คิดไปถึงโคลาจริงๆแล้วมันคือน้ำผึ้งเนาะมันอาจจะเป็นรสแบบว่า original สุดอะเนี่ยดูดิ ตรงปกสุดอะคือแบบปกติอะมันจะแบบแบบเดียวก็แฝวไหลใช่ป่ะอันนี้คือแบบแน่นจริง อ่ะเนี่ยฮะ อืมโคลา แต่มันมีความเปรี้ยวด้วยมาแล้วมาแล้วอาจุนอาจุนอ๋อฮะอ๋อฮะอืม อืม อืม อืมเปรี้ยวๆด้วยแรงแรงฤทธิ์พิชิตสีแดงทุกคนดู ตั้งมาขึ้นแล้วก็แวว มา HONEY JELLY สตรอเบอรี่เปรี้ยวเปรี้ยวกว่ามากกว่าหวานเนี่ย ดีมันไม่ขึ้นทั้งสองคนเห็นเป่าแก้วปะอ่ะเดี๋ยวเรากัดคำนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเป่ากันดูอืม อืม เฮ้ยถ้ามันเป่าได้นี่คือว้าวมาว้าวซ่าครับ HONEY JELLY เลยนะ นี่อันนี้อมได้นะครับนี่ HONEY JELLY นะ โอเค มันแตกง่ายนะครับเพราะด้วยความที่มันยืดหยุ่นแล้วมันละลายได้แหละ แต่ถ้ากินอย่างเงี้ยก็อร่อยดีทุกคนดูดิ เนี่ยกินอย่างเงี้ย เป็นลูกอมเนอะชีสกรอบ เอ๊ะ อะไร คือนมชีสกรอบ คือนมบวกกับชีสกรอบหรือยังไง เฮ้ยมันกรอบจริง ทุกคนได้ยินเสียงปะเหมือนไข่จิ้งจก มา เหมือนไข่จิ้งจกเวอร์ชันอันนี้ อันนี้คือแบบเพิ่งออกแดงๆอยู่ แล้วก็บางอันก็คือขาวๆ คือแบบเวอร์ชันแบบ อ่า พร้อมคลอด เฮ้ยมันมีกรอบนะ แต่ก็ไม่ได้กรอบแบบ อุ้ยอุ้ยเนี่ยเหมือนอีปีป๊อกกรอบเลย อย่างเงี้ยเหมือนกรอบแต่พอกิน อืมมันแตกๆ มาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ก็ดูกลับไว้พอข้างนอกขาวๆนี่ หวานมาก นี่จ้ะ ในเมื่อมันหวานมันก็ต้องเจอกับขันติไง กระดูกไก่อ่อน คืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่ายัมมี่เจสซี่คืออะไร นี่มาเริ่มดูกันเลย เขาบอกว่าเป็นกระดูกไก่ที่แบบว่าเวลานั้นอ่ะ ปกติอ่ะเขาจะให้สุนัขกินไม่ใช่ <laughs> คือคนกินได้มันเป็นของจีนทุกคนอันเนี้ย เป็นกระดูกตรงคอไก่ตรงซี่โครงตรงอกตรงกระดูกอก แล้วเขาก็บีบขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กัดเลย ชุบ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 แต่ฉันจะใส่จานให้ทุกคนดูได้ได้ดูชิ้นก่อนที่จะกินโหมันแผลบแก มันมีความแบบอัดแน่นมา เฮ้ยได้หลายชิ้นอยู่นะ แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นิดนึงผ่านของหวานมาเยอะแล้ว ลองของแบบแซ่บบ้างละกันนะ ก็จะดีใจเพราะแบบเห็นพริกบ้างแล้ว เขาบอกว่ากรุบมากนะทุกคน เอสมา มาดูกัน หมูก็ดูอ่อนอ่ะ แต่นี่ มันเป็นกระดูกอ่อนไก่ คือกระดูกอันเนี้ยเห็นว่าเอ้ยเหมือนจะแข็งหรือเปล่าขาวๆแต่ไม่ จ้าดาจ้าจ้าและนี่คือของแปลก TikTok ที่เป็นเกาหลีโคเรียโคจาอาใส่รุ้งเรนโบว์ อุ้ย มันเคลือบมาเต็มทั้งอันเลยอะ ดูดิ ทั้งอันแบบนี้เลยอะคนมันเขียนว่า ASMR ด้วยนะครับ อืมอ่า มันคือ เยลลี่รสองุ่นแบบบ้านเรา อร่อยแล้วก็แต่เนี้ยเขาจะมีแบบว่าเคลือบรอบๆเป็นแบบเรนโบว์แล้ว นี่อ่ะ ดุยๆทุกคนรู้จักลูกจากลูกชิดใช่ไหมครับบางคนเรียกลูกชิดเนาะซึ่งเตี๋ยเรียกลูกจากแหละ <laughs> คือมันเป็นสีขาวปกติก็กรึบๆอร่อยๆนะครับบางคนเอาไปตำกับส้มตำฉันเคยเห็นฮัลโหลสวยมากเหมือนหินใส่ตู้ปลา <laughs> อ่ะจริงไหมจริงไหมเหมือนหินใส่ตู้ปลาเหลืองแสงเหลืองแสงอ่ะยังไง texture เดียวกับเยลลี่อันล่าสุดเมื่อกี้เลย เป็นลูกชิ้นธรรมดาที่มีกลิ่นของ นมนมกะทิอ่ะความแบบว่าตัดกับสีหน่อยอุ๊ย อุ๊ยน่ากินเลยสวยมากแกดูดิ เมื่อกี้แห้งกึ๊บเลยอ่ะ อืมได้ ได้ได้ อืม แต่จริงๆอ่ะหยิบมากินทีละอันอย่างเงี้ยฟิลกว่า ใครเป็นคนวางฉันเองเพราะว่า <laughs> ฉันเป็นคนวางแล้วลงอย่างนี้เองมานี่คือเขาเรียกว่าสตรอเบอรี่โรลคือเอาสตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่แบบแบบจริงๆที่มันเป็นสตรอเบอรี่แบบใหญ่ไม่ใช่สตรอเบอรี่กรอบแบบนี้แต่ถามว่าเอามาทำไมชอบกิน อ่ะต่อกันเลย <laughs> อ่ะเอามาประดับฉากแล้วกันไหนๆก็มาแล้วใส่ว่าทำไมเนี้ยมันไม่กระดึกกระดากเขาไม่ก้าวติดข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างแล้วอันนี้คือเขาพันมาเป็นอย่างนี้เลย ทุกคนครับ ใส่สีขาวให้มันตัดกันไปเลยอันเนี้ยเขามีพริกเคลือมาให้ด้วยเขาทำบางอู้บางมาก บางแบบขยันทำอุ้ยเฮ้ยแก ลักชูไปอีก นึกว่าปลาเส้น มีอันนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เลิศมันเหมือนแผ่นแว็กโคนหรือว่าแผ่นแปะเอาไปทำเป็นกำไลได้แกมันเลิศเออไม่ใช่ <laughs> อะแดปของไง อืม texture ของเม็ดมัน อืม แต่ว่าอ่ะติดฟันนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นแบบมะม่วงหวานเข้าใจ เขาบอกว่าให้จิ้มแล้วถ้าเราม้วนกินอ่ะมันจะกัดยากไหมเมื่อกี้เสียงดังดังดึงดังกึก กัดได้อยู่ เคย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 กินแบบไอ้ที่มันเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งป่ะแล้วจิ้มพริกเกลือป่ะ แต่อี feel เนี้ยมันเป็น feel มันมีความแบบ smooth และแบนมากกว่าพอมันเป็นแผ่นแบบเนี้ย ข้อดีก็คือเวลาเคี้ยวไปอ่ะ มันก็แบบนาบแล้วมันก็แบบขาดแล้วมันคือยังไงมันขาดง่ายมันเคี้ยวง่ายขึ้นนะพูดง่ายๆ แล้วที่บอกว่าติดฟันเมื่อกี้อ่ะพอเคี้ยวไปขึ้นมาเริ่มไม่ติดละ แล้วโรยผงยาวอย่างนี้อุ๊ยรู้เลยอ่ะมีผงชูรสด้วยอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าแท่งๆแต่อร่อยช่างมันไม่สนใจมาล้อมมัด มัดมัดแล้วประกบกิน อือหืออร่อย เค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดหวานหวานและ สิ่งนี้ คือตอนแรกไม่ได้จะไม่ได้ว่าอุ้ยวันนี้จะทำคลิปแบบของแปลก TikTok จะไม่ได้เอามากินรีวิวแล้วล่ะอันเนี้ยไม่ถึงสักทีโอ้โหน้ำฟ้าแบบฟ้าตะโกนฟ้าแบบฟ้าทั้ง วัน mango เนี่ยเรารู้นะติก็จะยังไม่แกะนะครับเก็บไว้ทำคลิปอื่นด้วยแหละแต่อันเนี้ยอยากรู้มากแกดูสิโอ้โหมาก นึกถึงอ่า อะไรนะเมื่อกี้เนี้ยลูกชิดอะ แต่อันเนี้ยคือแบบฟ้าแบบเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ฟ้าเข้มฟ้ามีความ อะไรกันครับเนี่ยมันแตกมันแตก อืม อืม นึกว่าจะหวานเจี๊ยบแต่ว่ามันหวานเปรี้ยว ที่ว่ามันก็เป็นแนวบูฮาวายนะแต่ว่า ทำไมมันเป็นชื่อแบรนด์นะทุกคนมันสะท้อนกับหน้าเตี่ยมันเห็นไข่ลูกออสตัวเอง ตัวนี้มันมีความฟ้าแบบนี้เลยอ่ะ ไม่น่าเหลือ ไม่น่าเหลือ ใส่ในปากป๊อป
ขันติเยลลี่เงินแก้วฮอนิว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 นี่คือเยลลี่ตัวใหม่ตัวฉ่ำที่บอกเลยว่าได้ทั้งหมดนี้ในราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทอุ๊ยจะมาขายหรือเปล่าวันนี้เปล่าจะมารีวิวแนวคนซื้อครับว้าวมันใส่ตะกร้ามาดูดีเนาะอุ๊ยตะกร้าไปใช้ต่อได้นี่นะเออมีประโยชน์อะไรเนี่ยโอ้นี่คือใบวิธีการกินอะไรนะโอ้เห็นไหมเออเขามีออยอแล้วนี่นะอ๋อโอเคมีออยแล้วอะไรสามสี่สิบห้าสิบห้าสิบหกเออสิบห้าอันครบอืมอ่ะกินรสไหนดีนะมันมีหลายรสจังเลยเอาอันนี้แหละนี่คือรีวิวของคนนี่คือลูกค้าบอกไม่นะฉันสั่งมาฉันไม่พูดแพร่มขนาดนี้อันนี้เน้นนำเน้นนำรสสตรอเบอรี่ว้าวแกะง่ายอยู่นะนี่แกะง่ายกว่าบางอันบางอันเลย <laughs> นี่โอ้ว้าวอูล้างมือต้องต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะนี่เป็นเนื้อเด้งๆแบบนี้เลยเหรอ อืม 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 อืมอร่อยอร่อย มันความแบบหวานหอมเปรี้ยวนิดๆหอมสตรอเบอรี่มันจะเด้งหนึบๆอ่ะอืม มันไม่ใช่รสองุ่น นี่มันบลูเบอรี่รสบลูเบอรี่เหรออุ้ยดูมีสีเป็นเนื้อบลูเบอรี่เลย อืมเด้งมาก วายลื่นอุ้ยลื่นอ่ะ ควรจะกินแบบส้อมนะเนี่ยไม่ควรกินแบบมือ อืม ประกบกันแล้ว กลายเป็นเกี๊ยวโฮแบบกลม แดงๆอร่อย อืมดีกับการกินกินตามของแปลกจะกินตามคนจีนใน TikTok นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขมาก love you นะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บไว้เจอกันใหม่ครับอยากให้มีเมนูอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ